วันนี้จะมาสรุปค่าปรับภอ พอสามสิบหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มให้ฟังกันค่ะว่าถ้าเกิดไม่ได้ยื่นหรือว่ายื่นผิดพลาดมันมีค่าปรับเงินเพิ่มยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ กรณีโดนปรับสำหรับการจ่ายภอ พอสามสิบล่าช้าหรือไม่ได้ยื่นมันจะต่างกันระหว่างล่าช้ากับไม่ได้ยื่นนะคะต่างกันยังไงไปฟังกันค่ะเริ่มต้นที่ค่าปรับอาญาค่ะกรณีค่าปรับอาญาแบบภอ พอสามสิบหากเรายื่นแบบเกินกำหนดเวลาแต่ไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยจะปรับสามร้อยบาทนะคะแต่กรณีที่ยื่นแบบเกินกำหนดเวลาเจ็ดวันจะปรับที่ห้าร้อยบาทนั่นเองค่ะถัดไปค่ะจะเป็นส่วนของเงินเพิ่มและเบี้ยปรับกรณีเงินเพิ่มเนี่ยโดยจะคิดในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนของภาษีที่ต้องชำระโดยเศษของเดือนนับเป็นหนึ่งเดือนนะคะส่วนเบี้ยปรับเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากๆเลยมันจะต่างกันระหว่างกรณีที่ไม่เคยยื่นมาก่อนกับกรณีที่ยื่นเพิ่มเติมค่ะกรณีที่ไม่เคยยื่นมาก่อนเห็นไหมคะว่าจะโดนปรับถึงสองเท่าเลยโดยยิ่งถ้าปล่อยไว้นานเท่าไหร่ค่าปรับก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะแต่กรณีที่ยื่นเพิ่มเติมค่ะเปอร์เซ็นต์ในการคิดเนี่ยจะเท่ากันเลยแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีในส่วนของสองเท่าแบบกรณีที่ไม่เคยยื่นมาก่อนเนาะดังนั้นหากใครยังไม่รู้ว่ายอดขายจริงๆแล้วต้องยื่นในแต่ละเดือนเท่าไหร่การยื่นไปบางส่วนก่อนก็จะช่วยลดเบี้ยปรับตรงนี้ไปได้ค่ะ